เชิญท่านอภิรักษ์ โกษะโยธินครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมนายอภิรักษ์ โกษะโยธินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ผมขอแปรยติตัดงบประมาณของกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งปีนี้ได้จัดตั้งงบประมาณไว้ 7,788 ล้านบาททั้งหมด 8% เป็นเงิน 623 ล้านบาท โดยมีเหตุผลที่สำคัญ 3 ประเด็นด้วยกัน คือ 1. รัฐบาลบริหารงานล้มเหลวผิดพลาด ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ข้าวของแพงและค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชน ประการที่ 2 รัฐบาลใช้เงินงบประมาณอย่างไม่คุ้มค่า ผลาญเงินซึ่งเป็นภาษีอากรของพี่น้องประชาชน ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้กับพี่น้องประชาชน และประการสุดท้าย รัฐบาลบริหารงานโดยการใช้จ่ายงบประมาณ โดยการขาดความโปร่งใสในการบริหารจัดการ ทั้ง3ประเด็นนี้ถ้าท่านประธานจะได้ติดตามดู ผลการสำรวจและการสอบถามของพี่น้องประชาชน จะพบว่า ครบ2ปีของรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ พี่น้องประชาชนได้มีการสำรวจจากกรุงเทพโพล ได้ให้คะแนนรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์จากคะแนนเต็ม10ได้แค่ 4.49 คะแนน และความพึงพอใจในผลงานที่ต่ำที่สุดก็คือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ อยู่ที่ 3.98 คะแนน ถ้าไปถามนักเศรษฐศาสตร์จากองค์กรชั้นนำ 30 แห่งอีก 60 คน ก็จะพบว่านักเศรษฐศาสตร์ได้ประเมินผลงานการบริหารเศรษฐกิจในภาพรวมของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้คะแนน 4.08 จากคะแนนเต็ม 10 แล้วถ้าดูในรายละเอียดท่านกรรมาธิการเองจะพบว่าเมื่อสักครู่มีการอภิปรายตัดงบประมาณของกระทรวงพลังงาน ผลการสำรวจพบว่าการบริหารจัดการด้านราคาพลังงานได้คะแนนเพียง 3.84 จากคะแนนเต็ม 10 และการแก้ไขปัญหาดูแลเสถียรภาพของราคาสินค้าได้แค่ 3.67 คะแนนจากคะแนนเต็ม 10 ท่านประธานครับ ผมมีประเด็นอยู่ 4 เรื่องที่จะอภิปรายในการตัดงบประมาณ 8% ของกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งเป็นกระทรวงที่มีความสำคัญในการดูแลแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชน ดูแลในเรื่องของเสถียรภาพราคาพืชผลทางด้านการเกษตรที่ตกต่ำดูแลในเรื่องของการส่งเสริมผู้ประกอบการในเรื่องของการส่งออก และสุดท้ายก็คือการเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ซึ่งเป็นนโยบายที่มีความสำคัญที่รัฐบาลได้แถลงไว้เมื่อเข้ารับตำแหน่งเมื่อ2 ปีที่แล้ว ในประเด็นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องข้าวของแพง จริงแล้วถ้าท่านประธานและกรรมาธิการจะได้สอบถาม ทางข้าราชการของกระทรวงพาณิชย์หรือผู้ที่มาชี้แจง ว่าราคาสินค้า ที่มีความสำคัญของพี่น้องประชาชนในช่วง2 ปีที่ผ่านมา ท่านประธานจะพบว่า ได้มีการรวบรวมข้อมูลของราคาสินค้าตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2554 ถึงปัจจุบันในช่วงระยะเวลาประมาณ2 ปี จะพบว่าราคาสินค้าที่สำคัญที่พี่น้องประชาชนต้องไปจับจ่ายซื้อของตามตลาดสด จะมีราคาสูงขึ้น เช่นราคาผักสดสูงขึ้น 25.8% ราคา ค่าไฟฟ้าค่าเชื้อเพลิงสูงขึ้นประมาณ 14.7 ถึง 19.9% ราคาน้ำประปาซึ่งเป็นราคาสาธารณูปโภคสูงขึ้น 12% ถ้าไปสำรวจราคาอาหารสดในตลาด ซึ่งเป็นสินค้าประจำวันของพี่น้องประชาชนจะพบว่าราคาไก่ไข่ไก่เบอร์ 3 10 ฟองที่ขายจะปรับขึ้นจากราคา 25-28 บาทคือพูดง่ายๆราคาไม่ถึงฟองละ3 บาท ขึ้นมาเป็น 37-38 บาทหรือราคาประมาณ3 บาท 70 สตางค์ ซึ่งอันนี้ก็ส่งผลกระทบโดยตรงกับพี่น้องประชาชนที่จับจ่ายซื้อของหรือหาเช้ากินค่ำถ้าไปตรวจสอบราคาหมูเนื้อแดงจะพบว่าราคาปรับขึ้นจากเมื่อ2 ปีที่แล้วซึ่งอยู่ที่ประมาณ 100-110 บาท วันนี้ขึ้นมาเป็นประมาณ 140-145 บาทซึ่งเกินราคาที่กระทรวงพาณิชย์ได้ประกาศไว้เป็นราคาควบคุม ราคาเนื้อไก่อยู่ที่กิโลละประมาณ 70-75 บาท ซึ่งสูงกว่าเมื่อปีที่แล้วประมาณ 15-20% อันนี้ก็เป็นประเด็นที่มีความสำคัญที่อยากเรียนให้ท่านประธานได้ทราบว่าการสำรวจความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของราคาพืชผลทางด้านการเกษตร ราคาอาหารสดที่พี่น้องประชาชนต้องไปจับจ่ายซื้อของซึ่งก็ส่งผลกระทบกับราคาอาหารสำเร็จรูป ที่เป็นข้าวแกงอาหารตามสั่งซึ่งปกติพี่น้องประชาชนที่หาเช้ากินค่ำจะต้องซื้อหารับประทานราคาข้าวแกงเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 35-40 บาท อาหารตามสั่ง อยู่ที่ราคาประมาณ 35-45 บาท ถ้าใส่ไข่ไก่ก็เพิ่มขึ้นไปอีก 8-10 บาท วันนี้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนแต่เวลากระทรวงพาณิชย์มาชี้แจงกับกรรมาธิการ ก็มักจะใช้ข้อมูลดัชนีราคาผู้บริโภค ซึ่งจะแถลงว่าในเดือนกรกฎาคม จะมีดัชนีราคาผู้บริโภคสูงเพียง 2% ถ้าคิดค่าเฉลี่ยก็บอกว่าสูงเพียง 2.60% แต่ท่านกรรมาธิการได้ซักถามไหมครับ ว่าถ้าลงไปดูในรายละเอียดของสินค้าบางประเภท ซึ่งจะสอดคล้องกับราคาสินค้าที่พี่น้องประชาชนไปจับจ่ายซื้อของก็จะพบว่าราคาเนื้อสัตว์เป็ดไก่สัตว์น้ำ เฉลี่ยสูงขึ้นประมาณ 2% ถ้าเฉลี่ย 7 เดือนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกรกฎาคมเทียบกับปีที่แล้วจะสูงขึ้นประมาณ 5.16% ถ้าเป็นราคาผักผลไม้ เฉลี่ย 7 เดือนตั้งแต่มกราถึงกรกฎาคมจะสูงขึ้นประมาณ 10.78% ลงไปดูถึงราคาไฟฟ้าเชื้อเพลิงน้ำประปาแสงสว่างสูงขึ้นประมาณ 11.23% ซึ่งไม่สอดคล้องกับตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภครวมที่ปกติกระทรวงพาณิชย์ก็มักจะชี้แจงให้กับสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชน ลงไปดูในรายละเอียดของกลุ่มอาหารสดและพลังงานจะพบว่า อาหารสดราคาเฉลี่ยสูงขึ้นประมาณ 6.11% และราคาพลังงานสูงขึ้นประมาณ 6.48% อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมอยากชี้ให้ท่านกรรมาธิการ ที่เป็นสาเหตุหลักที่ผมได้ตัดงบประมาณ 8% โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมการค้าภายใน ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักของกระทรวงพาณิชย์และรัฐบาลที่จะดูแลในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้กับพี่น้องประชาชน ถ้าไปดูในรายละเอียดของดัชนีต่างๆในเรื่องของการ ลงทุนความเชื่อมั่นของผู้บริโภคโดยรวมจะพบว่า ในเดือนกรกฎาคมคือเมื่อเดือนที่แล้วปรับลดเหลือเพียง 37.0 ลดต่ำจากเดือนมิถุนายนซึ่งอยู่ที่ 39.1 ถ้าดูในเรื่องของการผลิตของภาคอุตสาหกรรมซึ่งเป็นดัชนีชี้วัดในเรื่องของการใช้กำลังการผลิตจะพบว่าอยู่ที่ระดับเพียงแค่ 64.1% ลดลงเป็นลำดับจากเดือนมิถุนายนซึ่งอยู่ที่ประมาณ 65.8% ทีนี้ถ้าถามว่างบประมาณที่ทางกระทรวงพาณิชย์ได้จัดสรรไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่กรมการค้าภายในในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการธงฟ้า ปี 2557 ของงบประมาณไว้219ล้านบาท ถ้ากรรมาธิการจะได้ตรวจสอบการใช้งบประมาณของกระทรวงพาณิชย์เมื่อปีที่แล้วจะพบว่ามีการบริหารงานที่ล้มเหลวผิดพลาด ผลาญงบประมาณขาดความโปร่งใส โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการร้านถูกใจ ใช้งบประมาณไปทั้งสิ้น 1,320 ล้านบาท ถามท่านประธานกรรมาธิการฝากไปถึงท่านตรีกระทรวงพาณิชย์และนายกรัฐมนตรีว่า ร้านถูกใจที่กระทรวงพาณิชย์และรัฐบาลตั้งเป้าไว้ 10,000 ล้านใช้เงินไป 1,320 ล้านบาท บอกว่าจะลดราคาสินค้า 20 รายการ แต่วันนี้ผ่านมา 1 ปีจะพบว่าร้านส่วนใหญ่ จะถูกทิ้งไว้ว่างเปล่า มีแต่ชั้นวางของสินค้าไม่เคยครบ วางแผนที่จะให้บริษัทไปรษณีย์จำกัดส่งของ ครบทุกรายการทำไม่ได้ต้องให้เอกชนทำแทน มูลค่าที่อ้างว่าจะให้พี่น้องประชาชนได้รับการดูแลประหยัดค่าครองชีพค่าใช้จ่าย ก็ไม่ได้เป็นไปตามที่ได้เคยแถลงไว้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเองไม่มีความมั่นใจในการที่จะให้งบประมาณของกระทรวงพาณิชย์ตามที่ขอมา ถ้าไปดูถึงมาตรการที่รัฐบาลได้แถลงว่าจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ท่านประธานทราบไหมครับนายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมครม.เศรษฐกิจ เมื่อช่วงประมาณไม่ถึงเดือนที่ผ่านมาหลังจากบริหารราชการมาแล้วเกือบ2 ปี มีมาตรการ10 เรื่อง4 ด้านที่ออกมาซึ่งเป็นมาตรการที่ไม่ได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเลย ถ้าท่านประธานและกรรมาธิการจะได้ฟังเสียงสะท้อนจากภาคเอกชนเช่นมาตรการในเรื่องของด้านการบริโภคมาตรการภาษีสนับสนุนการจัดสัมมนาการสนับสนุนให้ผู้บริโภคใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า มาตรการด้านการลงทุนทางด้านภาษียกระดับในเรื่องของการท่องเที่ยวการสนับสนุนอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ประหยัดพลังงานที่เรียกว่าอีโคคาร์อันนี้ไม่ได้ตอบโจทย์เลยครับว่าราคาหมูเนื้อแดงจะถูกลงได้ยังไง ราคาไข่ไก่จะถูกลงได้ยังไง โดยไม่ได้ดูในเรื่องของการอ้างว่าช่วงหน้าร้อนก็บอกว่าอากาศร้อน ไก่อารมณ์ไม่ดีไข่ไก่น้อยราคาแพง เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามาตรการที่รัฐบาลได้ออกมาหลังจากการประชุมครม.เศรษฐกิจ หรือแม้แต่ล่าสุดวันนี้ครับท่านประธาน เป็นวันครบรอบโครงการฉลองกระทรวงพาณิชย์ครบ 93 ปีเป็นมาตรการลดราคาสินค้า 10,000 รายการ คือฟังดูเนี่ยผมเชื่อว่ากรรมาธิการจะตื่นเต้นว่าวันนี้กระทรวงพาณิชย์ตื่นแล้วที่จะมาช่วยพี่น้องประชาชน ออกมาตรการ 10,000 รายการที่จะมาช่วยดูแลแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้กับพี่น้องประชาชน แต่ท่านกรรมาธิการและประธานจะดูรายละเอียดจะพบว่าเป็นการไปรวบรวม เอากิจกรรมโปรโมชั่นของห้างสรรพสินค้าต่างๆเช่นห้างเซ็นทรัล ตั้งหัวเสง เดอะมอลล์เทสโก้โลตัสแมคโครเซเว่นอีเลฟเว่นซึ่งปกติเขาทำอยู่แล้ว แต่กระทรวงพาณิชย์เอามารวมกันจัดมหกรรมลดราคา ฉลอง 93 ปี ลดราคา 10-70% กว่าหมื่นรายการ ถ้าพี่น้องประชาชนจะตื่นเต้นว่ากระทรวงพาณิชย์ตื่นมาจะดูแลแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องก็จะรู้สึกว่าเป็นมาตรการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาได้แต่ว่าท่านประธานทราบไหมครับว่าโปรโมชั่นพิเศษ จะมีช่วงระยะเวลาแค่ประมาณ1 อาทิตย์คือเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่16คือวันนี้ ถึงวันเสาร์หน้าคือ24 สิงหาคม ผมไม่มั่นใจครับ ว่างบประมาณที่รัฐบาลหรือกระทรวงพาณิชย์ขอในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องแล้วจัดกิจกรรมลดแลกแจกแถมแบบนี้จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน หรือแม้แต่มาตรการเมื่อสักครู่ที่กระทรวงพลังงานเองเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายถึงมาตรการในเรื่องของการตรึงราคาก๊าซหุงต้ม LPG ให้กับครัวเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้และครัวเรือนที่ยากจนใช้ไฟฟ้าไม่ถึง90หน่วย แต่ว่ามาตรการที่ออกมา มีความยุ่งยากแล้วก็ไม่ได้สอดคล้องกับการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ยากจน หรือแม้แต่ร้านค้าที่เป็นหาบเล่แผงลอยร้านอาหารตามสั่ง ที่พี่น้องประชาชนผู้ยากไร้หรือแม้แต่คนหาเช้ากินค่ำต้องพึ่งพา จะมีการปรับขึ้นราคา อาหารตามสั่งข้าวแกงต่างๆรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และรัฐมนตรีช่วยออกมาประกาศว่า จะตรึงราคาร้านอาหารธงฟ้า ให้ลดราคาสินค้าสวนกระแส ทุกชนิดลงจานละ5 บาทกรรมาธิการเชื่อไหมครับ แล้วบอกว่าลดราคาจากจานละ25 บาทเหลือจานละ20 บาท ผมไม่แน่ใจว่าไปหาซื้อได้ไหมครับจานละ25 บาทแล้วลดเหลือ20ทุกร้านที่พี่น้องประชาชนไปซื้อเนี่ยจะอยู่ที่30ถึง35ถ้าอาหารตามสั่งก็35ถึง45บวกไข่ดาวอีก10 บาท เพราะฉะนั้นมาตรการต่างๆที่กระทรวงพาณิชย์ออกมาเนี่ยทำให้ผมเนี่ยไม่เชื่อมั่นแล้วก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็ไม่เชื่อมั่นครับ แต่ว่าพอดูอีกมาตรการหนึ่งดูแล้วมีความตื่นเต้นขึ้นไปอีกพาณิชย์ปิ๊งไอเดียมัดรวมโครงการลดต้นทุนลดค่าครองชีพ กรรมาธิการได้ซักถามไหมครับ ว่าคือมาตรการอะไร มาตรการที่พาณิชย์ปิ๊งไอเดียลดต้นทุนลดค่าครองชีพคือการจะรวมโครงการร้านถูกใจที่ผลาญเงินไป 1,320 ล้านบาท รวมกับโครงการร้านโชว์สวย ที่เป็นไอเดียของท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ และโครงการร้านอาหารธงฟ้าที่จะลดราคาจาก25 บาทหรือ20 บาท อันนี้เป็นโครงการที่กระทรวงพาณิชย์จะออกมาเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง ซึ่งก็ผมเชื่อว่าอันนั้นก็คงเป็นสาเหตุที่ทำไมพี่น้องประชาชนถึงรู้สึกว่า ความล้มเหลวของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของรัฐบาลชุดนี้หรือแม้แต่งบประมาณที่กระทรวงพาณิชย์ขอมา 7,000 กว่าล้านบาท ได้มีการนำไปใช้อย่างเต็มที่และแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ประการที่2ที่ผมไม่ไว้วางใจและตัดงบประมาณ 8% ของกระทรวงพาณิชย์ก็คือการแก้ไขปัญหาราคาพืชผลทางด้านการเกษตรตกต่ำซึ่งเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายในการตัดงบประมาณหรือแปรยติของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปบ้างแล้ว แล้วก็สักครู่เพื่อนสมาชิกก็จะมาอภิปรายต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าว แต่ที่ผมอยากจะเน้นให้กับท่านกรรมาธิการได้ตรวจสอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมการค้าภายในได้ของบประมาณมา517ล้านบาท517ล้านบาทในเรื่องของการที่จะดูแลแก้ไขปัญหาราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำ ราคายางวันนี้อยู่ที่ประมาณ70กว่าบาท ราคาปาล์มน้ำมัน3บาท60สตางค์ถึง4บาท ราคาผลไม้ต่างๆเช่นสับปะรด5บาทกว่าเงาะประมาณ12บาท รวมไปถึงราคาสุกรหน้าฟาร์ม ซึ่งโดยปกติพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรได้เคยมาร้องเรียนกรรมาธิการเศรษฐกิจหลายครั้ง แล้วก็วันนี้ราคาเนื้อสุกรหน้าฟาร์มก็จะปรับอยู่เฉลี่ยประมาณ69บาทถึง70บาทต่อกิโลอันนี้ไม่นับรวมเกษตรกรขายเลี้ยงไก่ไข่ซึ่งได้เคยมาร้องเรียนกับกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็ร้องเรียนกับสื่อมวลชนในช่วงที่ผ่านมา ประเด็นสำคัญที่ผมอยากฝากกรรมาธิการได้ตรวจสอบว่างบประมาณ517ล้านบาท ที่กระทรวงพาณิชย์ได้ขอไว้ มีรายละเอียดดำเนินการอย่างไรบ้างที่จะสร้างความมั่นใจว่าจะรักษาเสถียรภาพของราคายางราคาปาล์มน้ำมันราคาผลไม้ ราคาเนื้อสุกรหน้าฟาร์มราคาไก่ไข่หน้าฟาร์ม ผมอยากฟังจากกรรมาธิการครับว่ากระทรวงพาณิชย์ชี้แจงยังไง มีรายละเอียดไหมครับว่ามีมาตรการในการแก้ไขปัญหาต้นทุนปัจจัยการผลิตเช่นราคาปุ๋ยราคายาราคาอาหารสัตว์ มีมาตรการไหมครับในการที่จะส่งเสริมการเพิ่มผลผลิตต่อไร่การเพิ่มผลผลิตในเรื่องของปศุสัตว์ มีมาตรการไหมครับในการที่จะดูแลในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มในเรื่องการตลาดในเรื่องของการเปิดตลาดใหม่ๆตามฤดูกาลต่างๆการบริหารจัดการในเรื่องของ demand supply ของสินค้าเกษตร และที่สำคัญก็คือในเรื่องของการสร้างตราสินค้าส่งเสริมเตรียมความพร้อมในการเปิดตลาดเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอนาคตต่อไป ประเด็นที่3ที่ผมเสนอตัดงบประมาณ 8% ก็คือการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการส่งออกของผู้ประกอบการ ซึ่งถือว่าประเทศไทยเองในฐานะที่เป็นประเทศผู้ส่งออกที่มีความสำคัญ มียอดการส่งออกต่อปีเมื่อปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 7,82,000 ล้านบาท ถ้าท่านประธานหรือกรรมาธิการจะได้ซักถามกระทรวงพาณิชย์ ว่าครึ่งปีแรกของปี 2556 มียอดส่งออกที่ลดลงเฉลี่ยประมาณ 3.7% คือฟังดูอาจจะน้อย แต่ว่าถ้าไล่ดูในช่วงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมาจะพบว่ายอดส่งออกตก 11.7% เดือนมิถุนายนตก 8.5% และถ้ารวมไตรมาสที่ 2 ระหว่างเดือนเมษายนถึงมิถุนายนตกเฉลี่ยประมาณ 7.7% ผมอยากทราบว่ากรรมาธิการได้ซักถามไหมครับ ว่างบประมาณที่กระทรวงพาณิชย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกรมการค้า ต่างประเทศที่มีการของงบประมาณมาเนี่ยจะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการส่งออกที่ได้รับผลกระทบยังไง ถ้าดูในหมวดของการส่งออกของสินค้าต่างๆจะพบว่า สินค้าเกษตรซึ่งถือว่าเป็นสินค้าหลักส่งออกตกลง 10.24% ถ้าเป็นสินค้าเกษตรแปรรูปที่เราเรียกกันว่าอุตสาหกรรมการเกษตรตกประมาณ 8.77% ฟังดูท่านประธานอาจจะรู้สึกว่าน้อยเพราะว่าตอนแรกบอกว่า 6 เดือนแรกตกแค่ 3.7 แต่ว่าถ้ากรรมาธิการจะได้ช่วยซักถามลงไปในรายละเอียดจะพบว่า ดูในเรื่องของรายสินค้า สินค้าเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งยางพาราท่านประธานครับ ส่งออกลงไปครึ่งปีแรกตก 16.17% ข้าวซึ่งอันนี้ก็คงเป็นเฉพาะยอดนะครับที่รัฐบาลเปิดเผยว่ามีการทำมาตรการค้าแบบ G2G ซึ่งรายละเอียดคุณหมอวรงค์คงได้มาอภิปรายซักถามให้กับท่านประธานและกรรมาธิการได้ฟังแต่ว่ายอดตกไปเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว 26.24 3 เดือนแรกก็อยู่ที่ประมาณ 8% กุ้งสดแช่แข็ง ตกไป 39.48% กรรมาธิการได้ซักถามไหมครับ ว่ากรมการค้าต่างประเทศก็ดีกรมส่งเสริม การค้าระหว่างประเทศจะมีมาตรการยังไง เนื้อปลาสดแช่แข็งตกไป 26.93% ปลาสดแช่แข็งตกไป 25.85% ถ้าท่านกรรมาธิการจะได้ซักถามลงรายละเอียด ว่าการที่ท่านนายกรัฐมนตรี ในช่วง2 ปีได้เดินทางไปกว่า 40 ครั้ง ผมจะไม่อภิปรายในรายละเอียดในเรื่องนี้เพราะเพื่อนสมาชิกได้พูดไปแล้วในช่วง2 วันที่ผ่านมา แต่ผมจะสอบถามว่าการที่ท่านนายกรัฐมนตรีหรือแม้แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เวลาเดินทางไปต่างประเทศแล้วอ้างว่าไปเปิดตลาดใหม่ <coughs> ท่านประธานถ้าดูในรายละเอียดนะครับจะพบว่า 15 ประเทศซึ่งเป็น 15 ประเทศอันดับส่งออก ซึ่งมีมูลค่ารวมเฉลี่ยแล้วเนี่ย จะเท่ากับยอดส่งออกทั้งหมดประมาณ 78% ส่งออกมากที่สุดคือประเทศจีน ยังมียอดส่งออกในปี 2556 ที่โตอยู่ประมาณ 10% แต่ถ้าไล่ดูประเทศที่เหลือเช่นญี่ปุ่นตกไป 12.39% สหรัฐอเมริกาตกไป 29% มาเลเซียตกไป 16.34% เกาหลีใต้ตกไป 25% สหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษตกไป 17.7% ถ้าเป็นกลุ่มประเทศในอาเซียน สิงคโปร์ตกไป 10.28 และอินโดนีเซียตกไป 61.68% กรรมาธิการได้ถามไหมครับ ว่าการที่นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ ได้เดินทางไปเปิดตลาดสินค้าใหม่เนี่ยมีมาตรการที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของยอดสินค้าส่งออกที่ตกไปแล้วยังไง และถ้ารัฐบาลจะบอกว่าได้มีการเตรียมการในเรื่องของการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนถามว่าอินโดนีเซียที่มีประชากร230 ล้านคนจะทำยังไงซึ่งวันนี้มียอดส่งออกอยู่แค่อันดับที่14แล้วตกไป 61% ประเทศเวียดนามมีประชากร90 ล้านคน ประเทศมาเลเซีย27 ล้านคนฟิลิปปินส์92 ล้านคนพม่าอีก50 ล้านคนซึ่งไม่ติดอยู่ในอันดับ1ถึง15อันนี้ผมก็ขอคำตอบจากกรรมาธิการด้วยนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือมาตรการในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน2 วันที่แล้วครับท่านประธานผมไม่ได้อภิปราย แต่ผมเปิดรายงานรายละเอียดของงบประมาณทุกกระทรวง แล้วนั่งกดเครื่องคิดเลขทุกกระทรวงมีการของบประมาณที่เกี่ยวข้องกับเรื่องประชาคมอาเซียนทุกกระทรวงรวมกันทั้งหมด 6,422 ล้านบาท ซึ่งแน่นอนเวลาเราพูดถึงประชาคมอาเซียนไม่ได้จำกัดเฉพาะเรื่อง AEC หรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน แต่ว่าต้องพูดถึงในเรื่องของ ASC ที่ดูแลในเรื่องของความมั่นคงต้องพูดถึงในเรื่องของ ASCC ซึ่งดูแลในเรื่องของสังคมและวัฒนธรรมรวมทั้งการศึกษา แต่ว่าถ้ารัฐบาลจะได้มีการวางยุทธศาสตร์ที่ดีในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนให้ครบทั้ง3ด้าน ว่ากระทรวงศึกษาจะต้องดูแลในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องภาษายังไงกระทรวงวัฒนธรรมจะต้องดูแลยังไงกลาโหมดูแลยังไงกระทรวงที่เกี่ยวข้องทางด้านเศรษฐกิจ เช่นกระทรวงท่องเที่ยว กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์จะต้องทำงานแบบบูรณาการร่วมกันอย่างไรผมเชื่อว่าจะมีการจัดสรรงบประมาณที่มีประสิทธิภาพมากกว่านี้ แต่ถ้าดูเฉพาะกระทรวงพาณิชย์อย่างเดียวจะมีงบประมาณรวมกันทุกกรมอยู่ที่362ล้านบาท ในการที่จะเตรียมความพร้อมในเรื่องของภาคเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป ถามว่าถ้าเปิด EEC วันนี้ราคาปาล์มน้ำมันซึ่งประเทศไทยต้องสู้กับประเทศอินโดนีเซียและมาเลเซียเนี่ยกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรได้เตรียมความพร้อมยังไง ยางพาราวันนี้ที่ตกลงมาเหลือ70กว่าบาทเนี่ยถ้าเปิดอาเซียนแล้วจะสู้เขาได้ยังไง 2 มาตรการในเรื่องของภาคอุตสาหกรรม SME กระทรวงพาณิชย์ได้ร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในเรื่องของการดูแลการเตรียมความพร้อมของผู้ประกอบการ SME ในเรื่องของการฝีมือแรงงานหรือแม้แต่ราคาค่าแรงขั้นต่ำซึ่งวันนี้เราสูงถึง300 บาทก็จะไม่เป็นจุดขายที่สำคัญเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศในอาเซียนที่เปิดใหม่ที่เรียกกันว่า CMLV หรือเขมรประเทศกัมพูชาประเทศพม่าหรือเมียนมาลาวและประเทศเวียดนาม 3 ก็คือมาตรการในเรื่องของการสร้างความมั่นใจในเรื่องของอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และสุดท้ายที่ผมอยากที่จะอภิปรายเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของอุตสาหกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซึ่งถือว่ามีความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเปิดตลาด AEC ก็คือในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา ถ้าท่านประธานจะดูงบประมาณที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ขอมาในปี 2557 อยู่ที่315 ล้านบาท 315 ล้านบาทเป็นงบประมาณที่จะดูแลในเรื่องของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องทางด้านทรัพย์สินทางปัญญา เอาเฉพาะในเรื่องอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องทางด้านเพลงภาพยนตร์ อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องทางด้านมีเดียซึ่งมีมูลค่ารวมกันประมาณ 300,000 ล้านบาท 300,000 ล้านบาทไม่รวมอุตสาหกรรมที่ถูกละเมิดเทปผีซีดีเถื่อนถูกละเมิดลิขสิทธิ์ต่างๆอีกประมาณ 40-50% มีงบประมาณเพียง315ล้านบาท แต่ว่าท่านประธานครับ ถ้าไม่ได้ดูในรายละเอียดหลายท่านจะไม่ทราบว่า กระทรวงพาณิชย์ได้มีการแปรยติปรับงบประมาณขึ้นซึ่งฟังดูเหมือนน่าดีใจว่าจะเป็นงบประมาณมาช่วยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง แต่ว่าถ้ากรรมาธิการจะได้ซักถามแล้วมีบทเรียนจากการใช้งบประมาณโครงการร้านถูกใจ 1,320 ล้านบาทเมื่อปีที่แล้วจะพบว่าการปรับขึ้นงบประมาณอีก 1,500 ล้านบาทเป็นงบประมาณในเรื่องของการส่งเสริมการตลาดของสินค้าโอท็อปที่เรียกกันว่าผลิตภัณฑ์1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ ซึ่งแน่นอนเป็นผลิตภัณฑ์ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อยอดในเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ แต่ว่าการใช้งบประมาณที่เป็นบทเรียนของการผลาญงบประมาณและสิ้นเปลืองเมื่อปีที่แล้ว หรือปีนี้ในปี 2556 ในเรื่องของโครงการร้านถูกใจ ทำให้ผมไม่เชื่อมั่นในการปรับเพิ่มงบประมาณอีก 1,500 ล้านบาทในการที่จะไปใช้งบประมาณในเรื่องการตลาดของสินค้าโอท็อป ผมอยากทราบว่าทางกรรมาธิการได้มีการซักถามไหมครับว่ารายละเอียดในเรื่องนี้เนี่ยเป็นการของงบประมาณในเรื่องของการจัดอีเวนต์ แบบ1อาทิตย์เหมือนมหกรรมลดราคาสินค้า 10,000 รายการ 10% ถึง 70% แล้วใช้งบอีก 1,500 ล้านบาทหรือไม่ ประเด็นสุดท้ายก็คือในเรื่องของการเตรียมความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าชายแดน ที่ด่านที่สำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดเชียงรายที่แม่สาย ที่เชียงของเชียงแสนสามเหลี่ยมทองคำ ที่แม่สอดจังหวัดตาก ที่บ้านพุน้ำร้อนที่กาญจนบุรีที่จะเชื่อมไปกับเมืองทวายของประเทศพม่า ลงไปที่สะเดา ที่จังหวัดสงขลาที่จะเชื่อมกับประเทศมาเลเซียหรือแม้แต่ด่านที่สำคัญซึ่งวันนี้มีสะพานเชื่อมระหว่างไทยลาว ที่หนองคายมุกดาหาร หรือแม้แต่ในจุดที่มีความสำคัญเช่นนครพนมอุบลราชธานี อยากถามว่ากรรมาธิการได้ซักถามไหมครับว่ารัฐบาลหรือกระทรวงพาณิชย์มีมาตรการในเรื่องของการค้าชายแดนการส่งเสริมในเรื่องของการเปิดประตูสู่อาเซียน อย่างไรบ้าง เหตุผลทั้งหมด4ประการที่ผมได้อภิปรายมาเมื่อสักครู่นี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมาตรการการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องมาตรการในเรื่องของการรักษาเสถียรภาพราคาสินค้าเกษตรที่ตกต่ำ มาตรการในเรื่องของการแก้ไขปัญหาผลกระทบจากการส่งออกและสุดท้ายก็คือการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ก็เป็นประเด็นที่สำคัญที่รัฐบาลมีความล้มเหลวในการบริหารจัดการ ใช้จ่ายงบประมาณอย่างไม่คุ้มค่าและขาดความโปร่งใส ท่านประธานครับผมขอตัดงบประมาณ 8% ของกระทรวงพาณิชย์และอยากขอให้กรรมาธิการได้ช่วยชี้แจงในประเด็นต่างๆที่ผมได้สอบถามด้วยขอกราบขอบคุณท่านประธานครับ